เครื่องชงกาแฟ ตอนแรกว่าจะกดคาปูชิโน่ <laughs> แต่กดพลาดไปกด ลาเต้ กดเสร็จแล้วก็มันไม่มีปุ่ม cancel ก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน เรียบร้อยได้ลาเต้มาหนึ่งแก้ว ตอนนี้ กำลังชั่งใจระหว่างเราจะกดคาปูชิโน่เพิ่มอีกแก้ว แล้วเรากินกาแฟสองแก้ว หรือว่าเราจะกินลาเต้ไปเลย โอเค ผอบอบอกว่าพอแล้วกินลาเต้ไปเถอะผิดก็ยอมรับผิดไป เช้านี้เสื้อผ้าเราใส่เกลี้ยงเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราคงต้องไป ซื้อเสื้อผ้ากัน วันนี้เราจะไปช้อปปิ้งกันที่ Outlet North โอเค เดี๋ยวเราอาจจะ ไปกินข้าวที่ Outlet เลย เดี๋ยวดูสถานการณ์อีกทีนึง เดินทางที่นี่ก็ใช้ Uber เป็นหลักก็สะดวกดี เพราะว่าที่นี่มันก็อยู่กลางเมือง Uber มันก็รอแค่แบบ 1-2 นาทีก็มารับแล้วไม่ต้องรอนาน ถึงแล้ว Outlet เราจะมาทำอะไรบ้าง
ก็เดินช้อปปิ้งก่อน
มาซื้อของฝาก ไม่ใช่ของฝากซื้อ
ใช่ของฝากซื้อ
โอเค
เฮ้ย corn dog
มื้อแรกของวันนี้เราก็จัดกังพาววอล์กไปก็เป็นเหมือนแบบ Panda Express แต่เป็นอีกแบรนด์หนึ่งแต่จากที่กินก็รู้สึกว่า Panda มันอร่อยกว่า แต่หลายๆคนก็ชอบร้านนี้มากกว่า ก็แล้วแต่ชอบแต่ก็ โอเค พอกินให้อิ่มแล้วจะได้เดินช้อปปิ้งกันต่อ Alice, what are you doing? Bye bye. ว้าว ว้าวอลิสทำไรอ่ะ
แต่วันนี้มันไม่ค่อยร้อนเนาะ
ทำไรอ่ะ
หรือเปล่า
หืม ตอนนี้เวลา5:30เราก็ช็อปกันถล่มทลายได้ของถูกใจมามากมายใช่ไหม
ถูกใจไม่มีคำว่าแพงค่ะ
โอเค หมดสภาพก็เดินกันมัน ก็มีประมาณ 6,900 เฉพาะ outlet อย่างเดียวก็ได้ออกกำลังกายกันด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้กินข้าวเย็นกันอย่างอร่อยอร่อย แล้วก็ไปดูโชว์กัน ชีวิตดีๆมากเลย ข้าวเย็นวันนี้เราก็กินกันที่ร้าน Mod 32 ที่อยู่ในโรงแรมของเรา เพราะว่ากินเสร็จจะได้ไปดูโชว์ทัน โอเค ขอรูปสปอนเซอร์หน่อยครับ โอ้ล็อบสเตอร์มาแล้ว Eggplant อิ่มเรียบร้อย อิ่มไหม
อิ่มค่ะลูกในท้องก็อิ่มแต่แบบว่าที่ผม แค่รู้ราคาแล้วแพ้เสียดายอาหาร
เราสั่งกันเพลินไปหน่อย
เอ้ยเสียดายละเสียดายเงิน
เช็คบิลมา 800 เหรียญ 800 เหรียญด้วยสภาวะเงินบาทอ่อนตอนนี้ก็ประมาณ 30,000 มื้อนี้ <laughs> สั่งกินกันยังไงวะเนี่ย ไม่ค่อยอิ่มด้วย
ผัดซีอิ๊วแบบ
ใช่
ธรรมดามากแล้วก็แบบ
ใช่ มันเป็นแต่มันเป็นร้านชื่อดังอะเนาะมอส32มันก็เลยกล้าขายราคานี้
ล็อบสเตอร์ก็ธรรมดามาก ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปดูโชว์กันต่อ ถึงแล้ว Treasure Island Cirque du Soleil Mystere สาวน้อยยังไม่เริ่มหลับไปก่อน เดี๋ยวเริ่มเราก็ตื่นเอง จบแล้ว Mystere สุดยอด สนุกไหม
สนุกมาก
มันก็เป็นแบบโชว์ระดับโลก มันก็จะประมาณแบบยิมนาสติกผสมกับศิลปะร่วมสมัย
ใช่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 
คือ ในเอเชียเราก็น่าจะมีอย่างนี้บ้างเนาะ มันแบบ
ในเอเชียแพรว่ามีนะไอ้พวกโชว์ที่มันเป็นโหนผ้าอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่แต่มันมีเป็นเหมือนแบบ ยิมนาสติก แต่มันไม่ได้มีแบบร่วมกับศิลปะขนาดเนี้ย
อ่าอ่า
อันนี้มันสวยมากเลยมันแบบคือสุดทางโชว์ลาสเวกัสโชว์ระดับโลก Stadium Sphere เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูโชว์ Grand Opening กันที่นี่